เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ สภาพกิ๊บๆนะครับ สีสันเงางาม บอดี้เดิมๆบางๆทั้งคัน รถพร้อมใช้ครับขับดีวิ่งดี เครื่องดีเกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่น แม็ก BBS ครับ VIP เลย คุ้มๆ แล้วขายถูกด้วยนะครับ คันนี้ 59,900 บาทครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน สภาพนี้กิ๊บๆคุ้มๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมครับ เดิมๆแห้งๆ ไม่มีชนหนักคันหน้าบางๆตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ หน้าหลังเดิม วิ่งทางไกลสบายใช้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันและแก๊สครับคันนี้ใช้ 2 ระบบ เล่มเอกสารครบ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ภายในก็สมบูรณ์ครบครับ เบาะไม่ขาด ระบบไฟใช้ได้ครบ แอร์เย็น สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ